สวัสดีค่ะพบกับ SeaSun Cooking Channel นะคะ วันนี้จะมาชวนทุกคนทำไก่ย่างวิเชียรสูตรอบหรือย่างในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ วิธีนี้สะดวกและง่ายมากๆ แถมรสชาติอร่อยไม่แพ้เจ้าต้นตำรับเลยค่ะ ว่าแล้วเดี๋ยวทุกคนตามไปรับชมวิธีทำกันได้เลยค่ะ สำหรับอัตราส่วนผสมวัตถุดิบและเครื่องปรุงที่ต้องใช้วันนี้นะคะ ก็จะมีไก่หนึ่งตัว ซึ่งซันเลือกใช้เป็นไก่กระทงค่ะ ไก่กระทงก็คือไก่เนื้อที่มีอายุประมาณ แปดถึงสิบ สัปดาห์นะคะ น้ำหนักประมาณ เจ็ดร้อย กรัมถึง หนึ่ง กิโลกรัมค่ะ เนื้อเขาจะมีความนุ่มอร่อยค่ะ ตัวนี้ซื้อมาจากท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตราคา แปดสิบสอง บาทนะคะ ต่อไปเป็นน้ำเย็นค่ะ น้ำมันหอยค่ะ ซีอิ๊วขาว ผงชูรส ใครไม่ทานไม่ต้องใส่นะคะ เกลือป่นค่ะ รากผักชีค่ะ กระเทียม ตะไคร้ซอยค่ะ พริกไทยขาวเม็ด น้ำตาลทราย ส่วนน้ำมันพืชไว้ใส่ทีหลัง หลังจากหมักเนื้อไก่ครบเวลาแล้วค่ะ สำหรับอัตราส่วนผสมต่างๆ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปดูได้ในช่องคำอธิบายใต้คลิปค่ะ ไก่ย่างวิเชียรสูตรต้นตำรับเขาจะตัดขาตัดคอแล้วก็ตัดปีกออกนะคะ ซึ่งถ้าเราซื้อไก่จากบางร้านหรือจากท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตเขาจะตัดออกให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เหลือแค่ปีกซึ่งเราต้องมาตัดเองค่ะ จากนั้นก็ผ่าครึ่งตรงท้องไก่ค่ะ เสร็จแล้วก็พลิกกลับด้านแล้วใช้ฝ่ามือกดลงไปตรงหลังไก่ให้แบนค่ะ เสร็จแล้วพักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปโขลกเครื่องหมักไก่กันค่ะ ก็จะมีพริกไทยขาวเม็ดนะคะ ตะไคร้ซอยค่ะ รากผักชี แล้วก็กระเทียมไทยนะคะ จากนั้นก็โขลกให้พอหยาบค่ะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ เพราะก่อนย่างเราต้องเอาเศษเครื่องหมักออกก่อนอยู่แล้วค่ะ ถ้าละเอียดเกินไปเขาจะเขี่ยออกยากค่ะ โขลกแค่พอหยาบประมาณนี้ก็พอค่ะ ตักใส่ลงในชามผสมเลยนะคะ ตามด้วยน้ำเย็นค่ะ ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรมค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือป่น ผงชูรส ใครไม่ทานไม่ต้องใส่นะคะ คนผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนำไก่ลงไปคลุกเคล้าให้ทั่วค่ะ แรปแล้วนำไปแช่ตู้เย็นหมักทิ้งไว้อย่างน้อย สาม ชั่วโมงหรือข้ามคืนได้ยิ่งดีค่ะ หลังจากหมักแช่ตู้เย็นมาแล้วข้ามคืนนะคะ เปิดออกแล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปคลุกเคล้าให้ทั่วค่ะ น้ำมันพืชจะช่วยเคลือบผิวของไก่ให้ชุ่มขึ้นแล้วก็ไม่แห้งเวลาย่างเสร็จเรียบร้อยค่ะ เวลาย่างเสร็จเขาจะได้ดูฉ่ำน่าทานนะคะ แล้วเวลาก่อนนำไปย่างอย่าลืมเอาเศษเครื่องหมักเศษเครื่องเทศออกให้หมดนะคะ เพราะว่าเวลานำไปย่างเศษพวกนี้เขาจะไหม้ก่อนที่ไก่จะสุกค่ะ ทำให้หนังไก่ดูเป็นจุดดำๆไม่สวยค่ะ แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้เราจะย่างหรืออบในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ไก่กระทงจะใส่ได้พอดีเลยค่ะ ด้านแรกเราจะลองย่างด้วยไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาประมาณ ยี่สิบ นาทีก่อนนะคะ เลือกฟังก์ชันไปตรงสัญลักษณ์รูปไก่ค่ะ ตั้งค่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาแล้วก็กำหนดเวลาเลยค่ะ เดี๋ยวครบ ยี่สิบ นาทีเรามาดูกันอีกครั้งนะคะ กำลังสีสวยน่าทานเลยค่ะ ส่วนปีกชิ้นเล็กสุกดีแล้วทั้งสองด้านนะคะ เราจะนำออกก่อนค่ะ ส่วนตัวไก่พลิกกลับด้านแล้วก็ย่างต่ออีกประมาณสัก สิบสองถึงสิบห้า นาทีค่ะ หม้อทอดของแต่ละบ้านกำลังไฟอาจจะไม่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องคอยสังเกตดูค่ะ ครบ สิบห้า นาทีเดี๋ยวเราลองมาเปิดดูกันนะคะ ไหม้ตรงขอบนิดนึงแต่คิดว่ากำลังสุกพอดีเลยนะคะ แต่ถ้าลดเวลาด้านนี้ประมาณสัก สิบสามถึงสิบสี่ นาทีน่าจะได้สีที่สวยกำลังพอดีเลยค่ะ แต่ได้ประมาณนี้ก็โอเคพอใจแล้วนะคะ เนื้อเขาดูฉ่ำน่าทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มแจ่วสำหรับทานกับไก่ย่างกันนะคะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำปลาค่ะ น้ำมะขามเปียกค่ะ ไม่ต้องข้นมากนะคะ น้ำมะนาวค่ะ พริกป่น ข้าวคั่ว น้ำตาลมะพร้าว ผักชีฝรั่งซอย แล้วก็หอมแดงซอยค่ะ ใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปแล้วก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ เรียบร้อยเตรียมจัดเสิร์ฟนะคะ หอมน่าทานมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ เนื้อไก่นุ่มเข้าถึงเครื่องรสชาติเหมือนต้นตำรับเลยค่ะ ข้างในสุกฉ่ำกำลังพอดีเลยนะคะ อร่อยถูกใจมากๆค่ะ แถมวิธีทำก็ง่ายสะดวกด้วยนะคะ เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ซันต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ